สวัสดีค่ะทุกคนมาแล้วมาแล้ว วันนี้นะคะเรามา live stream กันอีกครั้งแรกเย้ โอเคไลฟ์อะไรนะเหรอ เกม Sakura School Simulator นั่นเอง สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ มาแล้วมาแล้วเข้ามาในเกมกันเลยดีกว่ามา
เออ
นี่ Sakura School Simulator อ๋อลืมบอกของดีไปเลยนี่เลยหัวเว่ยเล่นแล้วเล่นเกมลื่นมากเลยนะคะทุกคน
โฆษณาให้เขาหรือไง
ไปซื้อกันด้วยนะ เครื่องแบบช้าๆก็ 8,000 บาทเนาะ
โอ้โหตาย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 8,000 บาทนะ
แต่ถ้าเป็นแบบสเปคเร็วแรงนะ 10,000 บาทนะคะทุกคน
โอ้โหตาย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 
ไปซื้อกันด้วยนะ
โอ้ตาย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  ของประเทศอะไรคะหัวเว่ย ประเทศอะไรเป็นคนคิดอันนี้แล้วผลิตมา
เอาชื่อญี่ปุ่น
จีน
เอาตายละ
เนี่ยเขาไม่รู้เรื่องแล้วพูด
สวัสดีค่ะทุกคนมาแล้วเนาะ มาเราเข้าไปในเกมกันแล้วเรียบร้อย มาทุกคนนี่เกมว้าว เกม Sakura School Simulator ทุกคนอยากรู้เปล่าว่า บ้านเราอยู่ไหน นี่เลยบ้านเราอยู่นี่ มาถึงข้างหลังคือบ้านเราเลยโยโฮ ตอนนี้เราจะไปขโมยเงินบ้านเด็กผู้ชาย เพราะว่าเราชอบขโมยเงินเขามาทำสปา
ทำอะไรนะ มาทำอะไร
ได้มาแล้ว 2,000
ทำสปา
มาเราจะไปขโมยเขาอีกมา เพราะเราเป็นเด็กที่ขโมย ไง นี่เราได้มาแล้ว เงินของเรา
เออเพราะอยากได้หูฟังแบบนี้ป่ะ
แล้วเรา ก็จะไปขโมย เงินบ้านของผู้ชายเขา นี่เราได้มา20,000แล้ว ทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ถ้ามาดูกันบ่อยๆนะ ถ้าอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์ได้ล่างคลิปให้ด้วยนะ อยากให้ไลฟ์เกมอะไร อันนี้ไลฟ์ที่ไลฟ์ครั้งแรกเนาะ แหม่ลิ้นพันจังเลย เราจะเปลี่ยนชุดไปเรียนกันมา เขาสวยแล้ว สวยแล้วไงไปโรงเรียนสาย ยูนิฟอร์ม
โอ้โหนี่นักเรียนทำไมใส่กระโปรงสั้นนะไง
ต้องสั้นก็สั้นสิ
สั้นไปนะกระโปรง
ดูขา
เดินไม่ได้แล้วเกมนี้ก็ไม่มีเดินเหรอ
มี
เออเดินบ้างก็ได้เนี่ยเห็นมันวิ่งตลอดเลยชุดอะไรมันก็วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งยังกับม้าเลยเห็นม้า <laughs> ตอนนั้นขี่ม้าก็วิ่งเงี้ยม้ามันก็วิ่งเงี้ย
ขี้กับกับขี้กับกับ เราต้องวิ่งแล้วอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวไปโรงเรียนสายน้องทุกคน
มันไม่มีฉากลัดไปที่ห้องอาหารไปที่โรงเรียนเลยเหรอมันต้องเดิน
ทุกคนอยากรู้ไหมว่าห้องเรียนเราอยู่ไหนง่ายๆอยู่ฟ.1 เลย ขอโทษนะเรามาสาย
ขอโทษใคร
เพื่อนเพื่อนในห้องเรียน
ขอโทษครูเขานู่น
มาค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะ เข้ามาดูกันเยอะๆนะโอเคไหม เดี๋ยวครั้งหน้าพี่จะไลฟ์เกม Identity 5 นะคะทุกคนรู้จักเกม Identity 5 กันใช่ไหม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพี่มาไลฟ์ให้ดู
อืมพี่ วิญญาณยายแป้งเข้าสิงกูว่า เอ้ย
เขียนอะไรวะเนี่ย อีเอมิลี่เธอเขียนอะไรของเธอ
เอาถือเองก่อนเด้จะไปหยิบของ
อ้าววางไว้ดิเฮ้ย
วางไหน แล้วมันจะตกหลังถือถ่ายไปก่อน
นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เรา ถือกล้องเองเนาะ